โอเคนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วเราได้รู้จักไปแล้วนะครับว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยหักเงินจากลูกจ้างมานะครับ เรียกว่าเงินสะสม นะครับ ทุกครั้งที่มีการสะสมนายจ้างสมทบให้นะครับ เงิน4ก้อนรู้ไปแล้วนะครับ เงินส่วนนี้ส่วนของนายจ้างเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขนะครับว่าเราต้องทำงานกี่ปีถึงจะได้รับไปนะครับ ทำน้อยอาจจะได้รับน้อยทำเยอะอาจจะได้รับเยอะนะครับ ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของการสร้างแรงจูงใจนะครับ ก่อนที่จะไป ลงรายละเอียดว่าแล้วเงินก้อนนี้พอเราอยู่ไปนานๆนะครับ เราสะสมไปเรื่อยๆนายจ้างสมทบไปเรื่อยๆเกษียณเราจะมีเท่าไหร่จะพอหรือเปล่านะครับ ผมขอพูดถึงข้อดีของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ มันเป็นสวัสดิการ ที่เรียกว่าชั้นยอด นะครับสำหรับผมผมมองว่ามันดีที่สุด เท่าที่นายจ้างจะให้ลูกจ้างได้ ในวันนี้นะครับณปัจจุบันเนี้ยนะครับถามว่ามันดียังไงนะครับมันดีก็ตรงที่ว่า ทุกครั้งที่มีการสะสมใช่ไหมครับนายจ้างต้องสมทบให้ นะครับอย่างน้อยก็ต้องเท่ากัน เราสะสมมา100 บาท นะครับนายจ้างต้องสมทบ100 บาทนะครับถ้าคิดเล่นๆถึงเป็นการลงทุนนะครับลง100นะครับได้มาอีก100นะครับมันก็รวมเป็น200นะครับ นี่มันกำไรเท่าตัวแล้วนะครับกำไร 100% ยังไม่รวมว่าเงิน2ก้อนนี้จะเอาไปถูกเอาไปลงทุนอีกนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของมันใน step แรกนะครับ อย่างที่2เนี่ยมันมีความเยี่ยมยอดในเรื่องของ tax benefit นะครับผลประโยชน์ทางภาษีที่ รัฐบาลแล้วก็สรรพากรเองเนี่ยให้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับกองสำรองเลี้ยงชีพ ในภาษาในวงการ provident fund นะครับเขาจะเรียกกันว่า กองสำรองเลี้ยงชีพหรือ provident เนี่ยมีลักษณะของ 3E นะครับ ก็คือ exempted นะครับ เขียนเหมือนกันทั้งคู่ทั้ง3อันนะครับ ก็ถ้าแปลก็คือยกเว้นยกเว้นยกเว้นนะครับยกเว้น3ต่อนะครับต่อแรกก็คือ เงินที่เราสะสมนะครับ เราสะสมเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่น ทั้งปีนะครับเราสะสมเข้ามาในกองสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย 20,000 บาท นะครับสมมุติว่าเราสะสมเข้ามา 20,000 นะครับ 20,000 เนี่ยเราสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ ถ้า การลดหย่อนของเราเนี่ย ถ้าเราเสียภาษีอยู่ที่ฐานภาษีสัก 10% นะครับถ้าเราเสียภาษีอยู่ฐานภาษี 10% เนี่ยเราสะสมเข้ามา 20,000 นะครับ 20,000 จะเปรียบเสมือนเป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งนะครับ หักไปหักมาแล้วเนี่ยเราจะ save ภาษีได้ 2,000 นะครับก็คือ save ได้ประมาณเท่าๆกับเงินสะสมคูณฐานภาษีของเรานะครับซึ่งนี่ก็เป็นประโยชน์ขั้นแรกนะครับเงินที่จ่ายมานอกจากจะได้จากนายจ้างแล้วยังได้จากสรรพากรจากรัฐบาลอีกนะครับ exempt ข้อที่2นะครับก็คือถ้าเงินเหล่านี้เอาไปลงทุนนะครับแล้วมีกำไรนะครับกำไรไม่ต้องเสียภาษี นะครับนี่คือข้อดีข้อที่2เกิดเอาเงินนี้ไปซื้อหุ้นนะครับได้กำไรจากหุ้นมาไม่ต้องเสียภาษี นะครับ exempt ข้อที่3นะครับ ก็คือเมื่อเกษียณ แล้วเราต้องการนำเงินออกจากกองนะครับสมมุติว่าเงินตอนนั้นเนี่ยโหเก็บรวมได้เป็น 2-3 ล้าน นะครับ 2-3 ล้านที่เราจะรับณวันเกษียณเนี่ย ไม่ต้องเสียภาษีเลยสักบาท นะครับ นี่คือข้อดีที่รัฐบาลที่สรรพากรก็มีไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ในส่วนของเงินสะสมเนี่ย ฝั่งลูกจ้างได้เอาไปลดหย่อนใช่ไหมครับฝั่งนายจ้างที่เขาสมทบมาให้เราเนี่ยเงินสมทบเนี่ยครับ ก็สามารถเอาไปบุ๊กเป็นค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในบัญชีของกิจการแล้วก็ทำให้กิจการเสียภาษีน้อยลงได้เช่นกันนะครับนั่นคือขั้นแรกเนี่ยเราได้ประโยชน์ทางภาษีกันทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งลูกจ้างและนายจ้าง นะครับ โอเคอย่างที่3นะครับ มันเป็นสวัสดิการ ที่บังคับ ให้เรา ออมนะครับแล้วก็ลงทุน อย่างต่อเนื่อง นะครับ ปกติเวลาเราไปออมเราไปลงทุนเองเนี่ยครับเราส่วนใหญ่แค่จะหาเงินมาออมเนี่ยเราก็ไม่พอละอันนี้เขาหักเราไปก่อนเลยนะครับซึ่งทำให้เราได้ออมทุกเดือน นะครับ คำว่าต่อเนื่องนี้ก็ทำยากนะครับให้เราออมเงินเดือนละ500เดือนละ 1,000 บาทเนี่ยฟังเหมือนง่ายแต่ว่าจะมีสักกี่คนที่ทำได้นะครับส่วนใหญ่เราก็หาเรื่องมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายอยู่เรื่อยนะครับมีเรื่องฉุกเฉินอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่พอมี Provident แล้วเนี่ยเรา make sure หรือมั่นใจได้เลยนะครับว่า เราจะได้ลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ให้ดูสิทธิประโยชน์นิดนึงนะครับอาจจะความจริงนะครับจะมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆที่เกี่ยวข้องกับ Provident Fund นะครับ คนที่มี Provident Fund ทุกคนหรือว่าคนที่สนใจอยากจะมีนะครับควรจะเข้าไปดูอย่างมากนะครับก็คือ www.thaipvd นะครับ .com ตรงนี้ผมอาจจะไม่อธิบายมากนะครับเป็นเรื่องของการลดหย่อนภาษีว่าเงินสะสมที่จ่ายเข้ามาเนี่ยลดได้เท่าไหร่นะครับก็คือลดได้ 500,000 บาทนะครับไม่เกิน 15% ของค่าจ้างนะครับและไม่เกิน 500,000 บาทตรงนี้เขาจะเขียนหมื่นก้อนหนึ่งแล้วก็ 490,000 ก้อนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ากฎหมายเก่าเนี่ย เราให้ลดหย่อน Provident Fund ได้แค่หมื่นนะครับมีการแก้กฎหมายใหม่ให้ลดหย่อนได้ถึง 500,000 นะครับ พอดีแบบฟอร์มของสรรพากรเนี่ยมันก็มีการใช้หมื่นไปแล้วนะครับดังนั้นเขาก็เพิ่มอีกช่องหนึ่งให้กรอกส่วนที่เกินหมื่นแต่ไม่เกิน 490,000 นะครับตรงนี้ไม่มีอะไรเน็ตแล้วก็คือ 500,000 นะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนถึงนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่ามันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากเงินเดือนนะครับเงินเดือนต้องสูงมากๆถึงจะไอ้ 15% เนี่ยถึงจะเกิน 500,000 นะครับ พอเงินเข้าไปอยู่ใน provident fund เนี่ย ถ้าเราเอาเงินออกเร็วนะครับเราจะถูกลงโทษค่อนข้างแรงนะครับนั่นคือถ้าเราอยู่อายุงานไม่ถึง5ปีเนี่ย สมมุติว่าเราสะสมเงินเข้าไปใน provident fund นะครับสะสมไปอาจจะได้เงินร่วมแสนนะครับพอแสน พอออกจากงานเนี่ยเรารับเงินมาเนี่ยจะต้องนำเงินก้อนนั้นเนี่ยไปรวมเสียภาษีทันทีนะครับเกิดฐานภาษีเราอยู่เดิมเราอยู่ที่ 10% ใช่ไหมครับ พอรวมเงินก้อนใหญ่ก้อนนั้นเข้าไปมันอาจจะชิปขึ้นมาเป็น 20% นะครับก็ทำให้เราเสียภาษีแพงขึ้นในปีนั้นนะครับถ้าเราอายุงานน้อยนะครับแต่ถ้าเราอายุงานมากขึ้นนะครับสรรพากรก็จะมีวิธีนะครับว่า ให้เราเสียภาษีเหมือนกันแต่ว่าก็เสียในเรทที่ไม่โหดมากนักนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ อาจจะต้องทำเป็นวิดีโอแยกต่างหากนะครับเพราะเนื้อเรื่องค่อนข้างจะมีรายละเอียดค่อนข้างมากแต่ผมคิดว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยคนที่ลงใน provident fund นะครับควรจะเอมหรือว่าตั้งใจที่จะถือลงทุน ให้ครบตามเงื่อนไขนะครับก็คือเกษียณโดยอายุ 55 ขึ้นไปนะครับแล้วก็อยู่ในระบบสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย เกิน 5 ปีนะครับเงินที่ได้เนี่ยจะได้รับยกเว้นภาษีทั้งจำนวน นะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวขอเปิดเว็บ ThaiPVD ให้ดูนิดนึงนะครับ เข้ามาเว็บ ThaiPVD เนี่ยเว็บนี้ก็จัดทำโดยกลต.นะครับเราก็เข้ามาดูข้อมูลได้เยอะแยะนะครับ เราเป็นสมาชิกส่วนไหนเราก็มาดูส่วนของสมาชิกนะครับ จะมีเลยว่าอยากจะทำยังไงนะครับติดตามผลการดำเนินงานกองทุนทำยังไงหลักการจ่ายเงินต่างๆนะครับ การคงเงินเมื่อเปลี่ยนงานเราสามารถคงเงินไปด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนหลังผมจะได้พูดถึงการคงเงินเนี่ยสำคัญนะครับ มีคำถามคำตอบมีโปรแกรมคำนวณต่างๆนะครับ มีความรู้เบื้องต้นของกองสำรองเลี้ยงชีพว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ มีเรื่องน่าอ่านมีบทความมีคำถามคำตอบนะครับ เยอะมากนะครับซึ่ง ตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับถ้าเรามีปัญหาอะไร นะครับนอกจากหนทางหนึ่งก็คือการถาม HR ของเรานะครับว่า ตรงนี้แก้ยังไงนะครับ HR ก็จะไปถามบริษัทที่จัดการกองทุนให้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะมาถามในนี้ก็ได้นะครับก็จะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างดีแล้วก็ การที่เราศึกษาตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ไม่เสียเปรียบแล้วก็เข้าใจนะครับว่าเงินที่เขาหักเราไปเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะครับ โอเคเว็บนี้ผมฝากไว้นิดนึงนะครับคนอาจจะยังไม่ค่อยเคยเข้ากันนะครับ ThaiPVD.com นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าเรื่องการลงทุนละนะครับ จะเข้าเรื่อง เพราะว่า key หลักก็คือเราต้องการรู้ว่าไอ้ provident fund ที่เราสะสมเข้าไปเนี่ย มันจะสร้างเงินให้เราได้เท่าไหร่กันนะครับ การที่มันสร้างเงินให้เราเนี่ย อย่างหนึ่งที่เขาทำก็คือเอาเงินไปลงทุน นะครับ นี่คือ key หลักเลยแหละนะครับ provident fund มันมีประโยชน์ก็เพราะมีคนเอาไปลงทุนให้นะครับ หลักการก็คือ provident fund เนี่ยจะมีบริษัทจัดการ นะครับ บริษัทจัดการ เป็น Fund Manager ให้นะครับ บริษัทจัดการเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบลจต่างๆนะครับ บลจที่ขายกองทุนนะครับ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับ อาจจะมีอื่นๆ เช่นอาจจะมีประกันชีวิต นะครับ บริษัทประกันก็เข้ามาบริหารกองทุนเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบริษัท AIA เป็นต้นนะครับ AIA นี่ก็เข้ามาบริหารกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่า เรามีบริษัทจัดการเนี่ยที่เขาทำงานด้านบริหารเงินลงทุนโดยตรงมาดูให้นะครับ ลักษณะการลงทุนของ provident fund นะครับ จะมีอยู่ 2 ลักษณะใหญ่ ๆ นะครับ แบบแรกนะครับ ซึ่งเป็นแบบที่โบราณแล้วนะครับ กองส่วนใหญ่ของบ้านเรายังเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่า ทุกคนนะครับ ลงทุน นโยบายเดียวกัน นะครับ หมายความว่าคนทุกคนนะครับ ไม่ว่าอายุมากอายุน้อยรับความเสี่ยงได้มากรับความเสี่ยงได้น้อยนะครับ มีความ มุ่งหวังยังไง มีเป้าหมายต่างกันยังไงเนี่ย ทุกคนลงนโยบายเดียวกัน นะครับ ตรงนี้มันก็จะค่อนข้างจำกัดพอสมควร คือไม่ยืดหยุ่นนะครับ บางคนอายุน้อย เขาอาจจะต้องการลงทุนที่เสี่ยงมากหน่อย เพื่อจะรับผลตอบแทนเยอะใช่ไหมครับ แต่พอไปลงนโยบายเดียวกันเนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือพอร์ตการลงทุนของนโยบายแบบนี้นะครับ มักจะเป็นพอร์ตที่ความเสี่ยงต่ำนะครับ ก็คือ กรรมการที่เป็นคนเลือกพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะกลัวตัวเองผิดนะครับ กลัวการที่บริหารมาแล้วบางปีมันติดลบนะครับ กลัวว่าสมาชิกจะมาด่าตัวเองนะครับ ดังนั้นผลลัพธ์ก็คือเขาก็จะเลือกพอร์ตที่เสี่ยงต่ำๆนะครับ ผลตอบแทนก็จะน้อยนะครับ แล้วบางทีเนี่ยมันแพ้เงินเฟ้อด้วยซ้ำ นะครับ น้อยกว่าเงินเฟ้อด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ อาจจะไม่ค่อยดีนัก นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเงินที่เราสะสมไปทั้งหมดเนี่ย ณ วันที่เราเกษียณนะครับ เราได้มาต่อให้มันได้ดอก ปีละ 2% 3% ก็ตามเนี่ย เงินตอนนั้นเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ยสามารถซื้อของได้น้อยลงนะครับ คือมันแพ้เงินเฟ้อนะครับ นี่คือแบบเดิม คือทุกคนลงทุนนโยบายเดียวกันนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยความจริงก็มีมานานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ก็เริ่มลงออกสื่อออกอะไรกันอีกครั้งนะครับ เราเรียกว่า Employee Choice นะครับ นะครับ Employee Choice เนี่ย ข้อดีก็คือลูกจ้างแต่ละคนนะครับมีทางเลือกเป็นของตัวเองนะครับ บางคนเสี่ยงได้มากอายุน้อยก็เลือกลงทุนตราสารที่เสี่ยงสูงได้อาจจะมีสัดส่วนลงทุนในหุ้นที่มากได้ใช่ไหมครับบางคนใกล้เกษียณแล้วไม่ต้องการความผันผวนอีกต่อไปนะครับต้องการเซฟเงินของตัวเองไว้ให้ดีที่สุด นะครับให้ปลอดภัยที่สุดก็เลือกกองที่ไม่มีหุ้นเลยนะครับอาจจะเป็นกองที่ฝากเงินหรือซื้อพันธบัตรอย่างเดียวเป็นต้นนะครับ Employee Choice จะมาช่วยตรงนี้นะครับ Employee Choice เองนะครับก็มี2แบบอีกนะครับ แบบหนึ่งเราเรียกว่าเป็นแบบ menu plan <laughs> menu plan นะครับลิ้นพันกันนิดนึงนะครับอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าแบบ free hand นะครับ menu plan เนี่ยก็เป็น Employee Choice คล้ายๆกับว่า จำกัดนิดนึงคือสมาชิกกรรมการกองทุนนะครับมีการเลือก menu plan มาให้แล้วว่า อาจจะมี plan A plan B plan C นะครับ plan A บอกว่าเสี่ยงน้อยนะครับตราสารหนี้ 100% ก็คือหุ้น0ตราสารหนี้100เป็นต้นนะครับ plan B เสี่ยงขึ้นมาหน่อยมีหุ้น30นะครับตราสารหนี้70 plan C บอกว่าเสี่ยงมากอาจจะมีหุ้นถึง60นะครับมีตราสารหนี้40เป็นต้นนะครับสมาชิกก็เข้ามาเลือกจากเมนูตัวนี้นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือแบบ free hand ก็คือ ไม่มีว่าเซตเป็นอะไรไว้บอกไว้เลยว่าคุณเลือกอะไรได้บ้างคุณอาจจะเลือกได้คือหุ้น ตราสารหนี้ มีอะไรอีกอาจจะเป็นทองคำทองคำก็มีนะครับ หุ้นต่างประเทศนะครับ ก็มีเยอะแยะนะครับสมาชิกมีหน้าที่ที่จะ free hand ก็คือเลือกอย่างอิสระต้องการมีหุ้นสัก 50% มีตราสารหนี้30มีทองคำ10มีหุ้นต่างประเทศ10อย่างนี้ทำได้นะครับนี่คือ Employee Choice แบบ free hand ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับเดี๋ยวคงต้องต่อตอนหน้าแล้วนะครับตอนแรกนึกว่า Provident จะพูดไม่เยอะพูดไปพูดมาก็เยอะเหมือนกันนะครับ โอเค